สวัสดีครับผมวันนี้นะครับฟาร์มเห็ดบิ๊กออสนะฮะ จะพาชม ขั้นตอนการตัดใยเห็ดฟางนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโรงเบอร์2นะครับ ก็คือเรา ผ่านขั้นตอนการโรยเชื้อเห็ดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการตัดใยนะครับ นะเพราะว่าหลังจากที่เราโรยเชื้อกันไปแล้วนะฮะเส้นใยของเห็ดฟางเขาก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ นะก็จะเป็นขั้นตอนการตัดใยแล้วก็จะได้ออกดอกเห็ดอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ นี่นะครับจะเป็นเส้นใย ที่หลังจากเรา โรยเชื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ เป็นลักษณะนี้ อันนี้คือ หลังจากโรยเชื้อประมาณ 3-4 วันนะครับเราก็ดู ว่าใยเห็ดนั้นเจริญเติบโตขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราตัดใยนะครับ ประมาณ 3-4 วันก็เห็ดก็จะค่อยๆออกมานะครับ นี่นะฮะ ครับเป็นลงเบอร์2นะครับ
I'm sitting here wondering.
ครับ ก็วิธีการตัดใยก็เราก็จะใช้น้ำฉีดนะครับ ฉีดผ่านเส้นใยนะครับ เส้นใยสีขาวๆนี่นะฮะ เราก็ลดน้ำฉีดน้ำนะฮะให้เส้นใยเขากระจายตัวนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะ ลดให้ทั่วเลยนะฮะให้ชื้นประมาณ 90% ได้เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอน การตัดใยของเรานะฮะ ก็ถือว่าโรงนี้นะฮะ ใยก็ออกมาสวยสวยพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัดใยเลย ครับ นี่คือหลังจากที่เราตัดใยเห็ดเรียบร้อยเลยนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีเส้นใยให้เห็นนะครับ เพราะเราใช้น้ำฉีดออกหมดแล้วนะฮะ นี่นะครับ เราก็ทำการเปิดช่องลม ให้อากาศเข้ามาในโรงเรือนนะครับ นะฮะเพราะตอนที่เราอบเชื้อเราก็จะปิดไว้นะครับ นี่นะฮะ นะครับเราก็เจาะรูเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็รออีก 3-4 วันนะฮะ ก็เห็ดก็จะเริ่มโผล่ขึ้นนะฮะวันที่3นะครับ ไม่เกิน 5-6 วันก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ถึงขั้นตอนเก็บเห็ดเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับโรงเบอร์2นะครับ
I'm sitting here wondering.